ฮะ
มีฟันเลย โหย
ไม่รู้อ่ะอ่ะแอด ศูนย์ อืม แอดจะทำอะไรฮะ แอดจะทำอะไร จะทำอะไร
แอดมินมาป๊อปเหรอ
เปล่าเขาไปหาแอดมิน sayoui เฮ้ยจะทำอะไรครับแอดมิน น่ะพูดดีกว่าว่าเขาจะตอบได้ไหม เฮ้ยตอบเร็วๆดิ แอดจะทำอะไร อืม ฮะ อืม ไม่ตอบคิดว่าไม่ตอบอ่ะ ไม่จะทำอะไร อืม ทุย
ได้เหรอ
ไม่รู้แอดแอดบอกคลิป X เหรอ
ในคลิป X
มันไม่เกี่ยวอ่ะ
คลิป X อะไร
ไม่รู้แอดพูดไปเลย อืม มองเลยครับแอด อืมมองอะไร มองท้องฟ้าโอเคยืนมองท้องฟ้า
แอดบอกเหรอ
เปล่าเขาพูดเอง <laughs>
เออหัวเราะเลย
มองฟ้านั่นไง นั่นไง
ไหนดูหน่อยดิ
ว่าละ
ท้องฟ้า
<laughs> ตะกี้เราเดาถูกจริงเลยแม่ง มองฟ้า โอเค
ไม่มี
โอเคจบแล้วครับแอน เชิญครับ
อืม
เห็นกัน
จะเห็นทาง
ทุก คนนั่น และ เห็นทุกคนนั่นแหละ
อืมเดินทุกคนนั่นแหละ แอดจะบอกว่าอะไร
จบอ่ะ <laughs> จบ พอจบแล้วบายบ๊ายบายโอ้ตบมุกแอนดี้แบบ
ไม่อ่ะมันเขียนคำด้วย เอออันนี้
บาย